เอาไปจานนี้เอาไปใครจะจอง
นี่คือการ
อ้าวจองเลยเหรอมันเท่ากับไม่ได้
แข่งกินข้าวนะครับแข่งกินข้าวมันไก่
เอาไปเนี่ยผัก
ใส่ใส่ให้ร้อยห้า
อันนี้ผักเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีกระดูก
ร้อยสองขีดครับ
เอ้าเยอะกว่าหนูนี่นะ
ไม่อันนี้มันมีกระดูกไง
แล้วกับโลสองขีด
คือมันเท่ากันแหละโอ้
เก้ากระดูกออกเถอะ
กระดูกออกเลยนะ
ถ้างั้นอ่ะ
งั้นไม่เท่ากันครับยา เนื้อเยอะกว่าเนื้อกระดูกอันนี้
กระดูกออกเลยนะ ไทยสิบบาทนะคะ เอากระดูกออกเลยนะ
อืม
หอมอ่ะเอาไปเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วไป
คิดดูแล้วต้องมีถึงสี่จานนะครับ
ร้อยห้าสิบ อันนี้ยังขาดร้อยกรัม
ต่อต่อต่อทั้งหมดเลย ต่อทั้งหมดเลย
เออ
กระป๋องไปไหน กระป๋องไปไหน
พอแล้วพอแล้ว
ส่งน้ำแข็งอยู่ครับ
พอแล้ว
พอแล้วเอาไปครบแล้ว
คือเขาคือคือคนแข่งอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะคนแข่งอยู่อย่างนี้นะแล้วทีนี้
ไม่ไม่ไม่ เอกนอนไหน
ได้ยินไหมได้ยิน
ไม่
ไอเมม นี่นี่นี่ มันยังไม่มาใช่ไหมเราแม่แไม่มันกัน
พี่ป๋องไม่มาพี่ยารักพี่ป๋องพี่ยารักพี่ป๋องพี่ยาเลยแถมให้
พี่ยาอยากให้เพื่อนกินเยอะๆแถมให้อีกสองอัน
อ๋อ กลัวกลัวเพื่อนไม่อิ่มครับ
สองอัน อันนี้คือช่าง
ใช่กลัวเพื่อนไม่อิ่ม
ช่างเข้าหมดแล้วนะ
อ่า
แต่พี่ยาแถมให้รักรักเพื่อน
อ่ารักเพื่อนรักเพื่อน
แถมไก่สองชิ้น
มันไม่รู้หรอกมันยังไม่มามันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าโกดัง
เดี๋ยวโทรตาม
ส่งน้ำแข็งอยู่
เดี๋ยวโทรตาม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ยอมนะ
ยัง
แล้วแบ่งให้ห้าร้อย
อากาศร้อนร้อน
แบ่งให้ห้าร้อย
อากาศร้อนร้อน
ไม่เอาไม่ปลอบใจอะไรทั้งนั้นมีรางวัลเดียวสาม สี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าพันเอาไปเลยใครใครกินหมดหยิบไปเลย
เดี๋ยวก่อนสิยัง
มัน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 มาครึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้กิน
มันมาครึ่งหนึ่งแล้วมันเลยครึ่งหนึ่งเองนะ
อ่ะห้าพันนะพี่ยาเลี้ยงไว้ให้นะ ใครชนะหยิบไปเลยนะ
อันนี้คือรางวัลเดียวเลยเหรอครับ
รางวัลเดียวเลยห้าพัน จะได้มีความมานะไง
นี่ก็น่าจะพาไปรวมกินข้าวในเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะแวะพาไปกินบ้าง
ชวนไปแล้ว
นี่ก็ยังเห็นสี
แวะพามันกินข้าวบ้างเราก็จะเหลือสามไง
ไม่ทั่วเลย
ไปทั่วเลย ไม่ดีเลยนะ
ล้างรถด้วย
อะไรนะ
พ่นกันสนิมไง
อ๋อเม็ดสนิม
ห้าพัน เริ่มได้ไหม กูเปิดเพลงให้เขาหน่อยไหม
เปิดเปิดมันมันติด
เปิดไม่ใช่เพลงเนี่ย เพลงเปิดวงอ่ะ
เพลงเพลงร้านพี่ยาไง
ฮะ
เพลงร้านพี่ยา
เพลงพี่ยาเพลงน้ำพริกพี่ยา
ร้อนนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่โอ๋ใส่เพลง
ร้อนนะดิ
อากาศร้อนร้อน
โอ้มันร้อนอย่างอื่นหรือเปล่า
ร้อนอะไรร้อนเงินหรืออะไร ร้อนเงินหรือเปล่า
ร้อนอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่มีกระพงระฆังเหรอ
ถ้ากูสงสัยว่าข้าวกูทำไมมันนูนยังเลยเนี่ย
เอามา ก็มีระฆังไหม
เอายัง
เอาถาดมาถาดถาด ถาดแล้วถาดมา
ขอจับตองให้พี่นุ๊กไม่ได้ไม่ได้แบ่งไงข้าว
เดี๋ยวดิอย่าอย่าใจร้อนใจเย็นใจเย็น
มัน
คือ
ใจเย็น
ร้อนมันร้อน
คือที่ร้อนเพราะว่าไม่ได้กินข้าวทั้งวันเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
มันร้อน
เฮ้ยมันเยอะนะ
กูดูกูเลย
โลหนึ่งเยอะครับ
มันเยอะนะ
โอ้
แต่ตอนนี้ลูกข้าวจะแข่งกันนะผมทำใจแพ้เลยทีแรกนะครับ
เป็นผู้ดีเกินไปพี่เอกผู้ดีเกินไปนะ
มันไม่ก็ดีครับ
ฮะ
กินไม่หมดแน่ๆครับดูแล้วครับ
<laughs>
ไงก็ไม่หมดครับ
นี่ก็ไม่พูดอ่ะ
ของเบาหน่อยเบาเพื่อนเบาเบา
ร้อนร้อน
เพื่อนเบาเดี๋ยวไม่มีคนดูแลตลาด
ร้อน
<laughs> ร้อนเงิน ร้อนอะไร
ร้อนเงิน
<laughs> ร้อนเงินร้อนเงิน <laughs>
อืม
นี่ วิแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครกินหมดเลยเหรอ ถ้าสมมติว่าไม่มีใครกินหมดเลยแล้วเงินห้าพันมันจะเป็นของใครวะ
เอาไปชั่งครับ
ต้องแบ่งครับต้องแบ่ง
ฮะไม่แบ่ง กินไม่หมดไม่ให้ พี่เอกพูดใหม่ดิ
พี่อยากแบ่งเถอะ
ไม่แบ่ง ไม่แบ่ง ถ้ากินไม่หมดอ่ะคืออะไรรู้เปล่า ถ้ากินไม่หมดคืออะไรรู้ไหม โมฆะ เงินก็จะกลับไปอยู่ กลับไปอยู่ที่เจ้าของเดิมไง
นี่แสดงว่าเขาวางแผนไว้แล้วแน่เลย
ฮะ
เขาวางแผนไว้แล้วแน่
ไม่วาง
เขาไม่ให้เรากินหมดกันแน่ๆเลยเนี่ยให้เยอะ
ยังไงก็ไม่หมด
สัมภาษณ์ลูกบอกสัมภาษณ์ลูกบอก
หมดไหมเพื่อน
หมดไหมครับ
เพื่อนหมดไหม
ต้องหมดว่ะ
เอาเอาเอา
อืม
เอาวันนี้วันนี้ไปไหนต่อป่ะครับเนี่ยวันนี้
นะ
วันนี้วันนี้ไปไหนต่อไหม ไม่ตอบอ่ะ
ถ้าได้ตังค์ห้าพันแล้วปุ๊บผมก็จะไป อ่าสั่งเหล้ามาสักกลมหนึ่ง
โอ้ ถ้าได้ตังค์ห้าพันนะ ถ้าได้ห้าพันสั่งเหล้ามากินเลยเหรอ เลี้ยงฉลอง
ได้ห้าพันเอาไปทำอะไรครับ
เพื่อลูกเพื่อเมียครับ
ลูกหนึ่ง
ได้เงินห้าพันเอาไปทำอะไรครับ
อ๋อถ่ายคลิปเอา
เฮ้ยจริงๆแล้วมันดูไม่เยอะนะ
เอาไปนี่ครับเอาไปเที่ยว
แต่มันมันเยอะวะ โอ้ยมันเท่ากันหมดมันชั่งมาแล้ว ได้เงินห้าพันเอาไปทำอะไรเพื่อน
ผมก็รักลูกรักเมียครับผมต้องให้ลูกให้เมียผมครับ
<laughs> ตะมนตะมน
ให้ลูกครับให้ลูก
ได้ ให้ลูกนะ ตาต้อมตาต้อมได้ห้าพันเอาไปทำอะไร ฮะ
เอาไปเนี่ยไปเที่ยวครับ
เอาไปเที่ยว
มันมันบอกไปแทงหวยครับพี่ผมได้ยินอยู่
พี่เอกเอาไปไหน
ให้ครอบครัวครับ
อ๋อให้เมียนะให้เมียนะ
ครับผม
<laughs> ใส่เสื้อพี่ญาคนรุมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ใส่เสื้อพี่ญาคนรุมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ที่ที่ถาม
เพื่อนโหเพื่อนเพื่อนเพื่อน
พี่ยาตั้งกำลังเลยคนคุยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนดูดูดูแววแล้วเหมือนมึงจะชนะนะ
อืมข้างๆกูนะข้างๆกูนะ
เฮ้ยเพื่อนเร็ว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 
ข้างๆกูนะ
เร็วเร็วฮะ วันนี้น้ำแข็งขายได้กี่กระสอบ
ยังไม่ครึ่งเลย
ยังไม่ได้ครึ่งอะ
แต่ก่อนมันเป็นข้าวมันมันเป็นข้าวสุก
ไส้กรอกไส้กรอกขายได้เท่าไหร่ ขายดีไหมไส้กรอกวันนี้
แล้วบอกขายดี
มันเป็นข้าวมันด้วย
จ้างหลานมาขายให้อ่ะ
อ๋อหลานมาย่างให้นะ
ใช่
อ่า
เอาละค่าเดียว
ปลาแดดเดียวขายได้เยอะไหม ปลาแดดเดียวขายได้กี่โลวันนี้
ปลาเดี๋ยวเดียวสั่งมาห้าสิบ
อ่า
เรียกหนึ่งหกเก้าไหม
ฮะ อ่าแล้วยาวไปไหนเนี่ยยาวอ่ะ
ให้อยู่บ้านซักผ้า
อ๋ออยู่บ้านซักผ้ารอรอรับรางวัลใช่ไหม
ไปสั่งมาอีกจานหนึ่งหน่อย
เฮ้ย
แตงแตง
ไอ้แตงตะป๋องชนะ
แตงด้วยแตงด้วย
ไอ้แตงจะยืมสักสามพันไหม มีคนอะไรกินอย่างกับปล้น
ตบมือตบมือ
เออ
แน่นอนจริงเลย
เอ้ ย
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ไม่ใช่หรอกครับที่ผมเหลือครับคือเอาง่ายที่ผมเหลือลูกเมียผมไม่กินข้าวผมห่วงลูกเมียครับ
นี่ โอ้ย
เฝ้าลูกเมียผม
อืม
ไม่เป๋
จริงเหรอ
ใครกินไม่หมดเราใส่ถุงด้วย
ฮะ
ปลาด้วยใคร
ใครกินไม่หมดใส่
เอาไปใส่กลับบ้านไปกินบ้านไป
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเสียดาย
อย่าได้อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
โอ้ไม่ได้กินไม่ได้ครับ นโมโมมีข้าวกินแล้วลูกไหม
ของกินเหมือนไม่สะทกสถานอะไรเลยนะ มึงถามหน่อยมึงอิ่มปะนะ
อิ่มเมออิ่มแบบ นั่งนอนไม่ได้เลย
ฮะ เอาไปมอบรางวัลให้มันห้าพันบาท ฐานะที่แดกเก่งกว่าคนอื่นเขา เพจอะไรนะมึงอ่ะ ฮะ
ตลกแดก
สมควรแล้ว
ทีหนึ่งฉันเอา
คือสมควรแล้วแหละชื่อเพจเนี้ยเพจอะไรนะ
ตลกแดก
อ่ะตลกแดก
เอตลกแดก